สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับ องค์ประกอบของภาษาปาสคาลนะครับ ก็ จะอธิบายในโปรแกรม Delphi นะครับเพื่อให้เห็นภาพ เริ่มจากนะครับเราก็มาสร้าง โปรเจกต์นะครับ เป็นชนิดแบบ Console Application นะครับ ตัวโปรแกรม Delphi ก็จะสร้างโปรเจกต์มาให้นะครับ เหมือนเดิมนะ โปรเจกต์หนึ่ง เป็น exe นะครับ Build Config ก็จะเป็น Debug นะ ส่วน Target Platform จะเป็น Windows สามจุดสอง ตัวนี้รันบน DOS นะครับ รันบน DOS มาดูโครงสร้างก่อน โครงสร้างของตัวโปรแกรม Pascal นะครับ หรือองค์ประกอบเนี่ย อย่างแรกดูเลยนะครับ ประกอบไปด้วย โปรแกรมนะครับ แล้วตามด้วยชื่อโปรแกรม อันนี้ก็คือ โปรเจกต์หนึ่ง นะครับ แล้วก็มี Directive นะ App Type เป็น Console นะครับ ก็คือบอกให้รู้ว่า รันบน DOS ส่วน Directive ที่เป็น อ่า Resource นะครับ ก็คือ ให้อ่านค่า Resource ทุกไฟล์ที่นามสกุล .res เนี่ยนะครับ ในส่วนต่อมานี่เป็นส่วนของ use นะครับ ก็คืออ้าง อ้างหรือใช้ unit อื่นนะครับ อ้างหรือใช้ unit อื่น ในนี้ก็จะใช้ system cutil นะครับ ในส่วนต่อมาจริงๆ มันก็จะมีในเรื่องของการประกาศค่านะครับ เช่น ค่าคงที่นะครับ constant นะ a เท่ากับหนึ่ง นะครับ a เท่ากับหนึ่งอันนี้คือประกาศค่าตายตัว เมื่อเราอ้างถึง a เมื่อไหร่นะครับ ก็จะได้ค่าที่เป็นเลขหนึ่งเสมอ ต่อมาในการประกาศค่าตัวแปรอื่นๆนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายค่านะครับ ตัวอย่างเราต้องพิมพ์คำว่า var ตามด้วยตัวแปร เช่น sname เป็น string นะตามปิดด้วย semicolon ตัวนี้ก็คือเก็บตัวอักษร ตัวแปรที่เก็บตัวอักษรนะครับ เป็นตัวแปรที่เก็บตัวอักษร ต่อมานะครับ เราก็จะใส่อายุ เป็น integer อันนี้ก็จะเป็นตัวเลขนะ สำหรับเก็บตัวเลข ถ้านึกถึงโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับนักเรียนนะครับ แล้วก็ มีคะแนนการผ่านอะไรพวกนี้เราก็จะมา จำลองไว้ในนี้เลยนะครับ เพื่อให้เห็นภาพ คะแนนก็อาจจะเป็น point double นะครับ ก็จะเป็น เป็นชนิดที่เหมือน float หมายความว่าเป็นตัวเลขที่มีทศนิยมด้วย นะมีชื่อ มีอายุ มีคะแนน ผ่านไหม ไทป์นี้ก็จะเป็น b pass จะเป็น boolean นะครับ เป็นค่าสำหรับเปรียบเทียบ true false ผ่านไม่ผ่านนะ yes no นะประมาณนี้ ก็คืออันนี้จะเป็นการประกาศค่าตัวแปรนะครับ ในตัวอย่าง ต่อมานะครับ ก็จะเป็นส่วนของอของ procedure ละนะครับ ส่วนของที่เราจะเขียนคำสั่ง นะ expression ที่จะให้ทำงาน ว่าประโยคคำสั่งเนี่ยเราจะให้โปรแกรมนี้ทำอะไรบ้างนะครับ ภาษาปาสคาลนะครับ ก็จะเริ่มที่ begin แล้วก็จบด้วย end จุดนะครับ end จุดนะ ส่วนที่เป็น semicolon เนี่ยก็คือ จบคำสั่งนั้นๆนะครับ อธิบายตรงนี้นิดนึงนะครับ ในการใช้คำสั่ง try นะครับ except แล้วก็ end นะ อันนี้ก็คือ สั่งให้พยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะ ถ้ามีข้อผิดพลาดนะ except อันนี้ก็คือจะเงียบไป เพราะว่า เราไม่ได้เขียนโค้ดอะไรนะ มันก็คือจะเงียบไป แต่ถ้าเราเขียนโค้ดไว้ว่า on e colon exception ถ้าเกิดข้อผิดพลาดขึ้นนะ ให้ทำตามนี้เลย อันนี้คือ write line ก็หมายถึง write line นี่ก็คือแสดงข้อความนะครับ ในคำสั่ง dot นะ แสดงข้อความ คลาสอะไรนะครับ มีข้อความ error ว่าอะไร มาดูตัวอย่างการเขียนนะ อันนี้ใน DOS นะ ไม่ได้เขียนนะ แต่ว่าสาธิตให้ดูเรื่องของ โครงสร้าง ของปาสคาล Sname colon เท่ากับ อันนี้เป็นการ ให้ค่ากำหนดค่าให้กับตัวแปร sname ชื่อว่า Delphi นะ Delphi sname เราให้ค่าว่าเป็น Delphi ก็คือ เด็กคนนี้ชื่อ Delphi อายุเท่าไหร่ สิบ ขวบ นะสิบ ขวบ นะครับสิบ ขวบ ได้คะแนนเท่าไหร่ หกสิบจุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะประมาณนี้ นะเราก็ให้ค่าไปเป็นตัวอย่างนะครับ อันนี้หัวข้อของการ กำหนดค่าให้ค่า b pass คะแนนสอบนี้ผ่านไม่ผ่าน ค่านี้นะครับก็จะเป็นบูลีนก็คือ true หรือ false เท็จหรือจริงนั่นเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไหม ถ้าเราให้ผ่านก็จะเป็น true นะครับ ถ้าไม่ผ่านก็จะเป็น false เรามาทดลองรันโปรแกรมดูนะครับ กดคลิกที่ลูกศรที่มีตัวแมลงนะครับ หรือกด เอฟ เก้า แวบๆมีหน้าต่างดำขึ้นมา คือตอนนี้โปรแกรมเนี่ยทำงานแล้วนะครับ แต่ว่า เราไม่ได้สั่งอะไรให้โปรแกรมทำงานอะไร นะ มา ในคำสั่งของ DOS ก็เป็น write line เขียนแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่นะครับ write line โดยแสดงข้อความนะ name colon ตามด้วย ตัวแปร sname ซึ่งก็ เก็บค่าคำว่า Delphi ไว้นะ เอามาต่อกัน ประโยคคำสั่งนี้นะครับ write line ก็คือให้แสดงข้อความนะ name ตรงนี้ เครื่องหมาย คำพูดที่ครอบไว้นี่ครับ นี่คือตัวอักษรนะ ใน Delphi นะครับจะใช้ตัวตัวอักษรตัวครอบเนี่ยตัวเดียวนะครับ ก็คือ single quote เราจะไม่ใช้ double quote นะ นะแบบนี้ ฟันหนูสองอันเราเรียกว่า double quote ถ้าฟันหนูอันเดียวที่เราใช้อยู่นะครับก็คือ single quote แบบนี้ ใน Delphi ใช้ single quote นะครับ คราวนี้มาดูว่า ตัวอักษรบวกด้วยตัวอักษร มันเป็นการเชื่อม ต่อกัน เอาข้อความมาต่อข้อความนะครับ ถ้า ถ้านะดูตัวอย่าง ถ้าหนึ่งบวกหนึ่งนะมันก็จะได้สอง คราวนี้ในประโยคตรงนี้ที่เราเขียน บวกด้วย sname ตัวนี้ ซึ่ง sname ตัวนี้เราเก็บ ข้อความว่า Delphi เข้าไป นะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ นะ name colon Delphi เดี๋ยวลองรันดูก่อน เติมคำสั่ง read line เข้าไปก็คือรอคีย์บอร์ดนะ รอกดแป้นคีย์บอร์ด ลองรันดูใหม่ เพื่อให้เห็นภาพมากขึ้น เห็นไหมครับ จากประโยคตรงนี้ นะ จากประโยคตรงนี้ แสดงข้อความ name colon บวกด้วยตัวแปร sname นะ ก็คือ Delphi คำว่า Delphi ตัวนี้ มันก็จะขึ้นมาได้ข้อความแบบนี้ name colon Delphi อ่ะ ปิดไปก่อน ลองดูต่อไปนะ อายุ นะอายุเราก็เอา i age เนี่ยมาใส่นะ ลองรันดู อ่ะ ก่อนที่จะรันดูเห็นไหมครับ มีเครื่องหมายตกใจสีแดงขึ้นตรงนี้ ถ้าเรามาอ่านข้อความตรง นะ structure ตรงนี้จะเขียนว่า incompatible type string and integer นะครับ คือ ไม่ compatible กันก็คือ มันนำมาใช้ร่วมกันไม่ได้ระหว่าง string กับ integer คือ ตรงนี้เป็นข้อความนะครับ แต่ i age เนี่ยมันเป็นตัวเลข จะนำมาบวกกัน อันนี้เราจะบวกเป็นบวกแบบ ข้อความบวกข้อความคือเอามาต่อกัน นะ แบบนี้ นะแบบนี้แบบ string บวก string แบบนี้ ก็จะได้ข้อความแบบนี้นะครับ name colon Delphi คราวนี้ i age เนี่ยมันเป็น integer อยู่ๆจะเอามา รวมกับ string เลยไม่ได้นะ เราก็ต้องแปลงก่อน แปลง integer เนี่ยแปลงตัวเลขเนี่ยให้เป็นข้อความก่อนนะครับ ด้วยคำสั่ง int to string นะ แล้วก็วงเล็บนะใส่ค่าที่เราจะแปลงเข้าไปก็คือ i age ตัวนี้ อ่าหายไปแล้วนะครับ ก็แสดงว่าได้ลองรันดู กด เอฟ เก้า ครับ ที่หน้าจอเกิดอะไรขึ้นนะ ในคอนโซลนะก็จะมีละ name Delphi age สิบนะ อ่ะทำต่อไปให้จบ เรายังมีอีก สอง ตัวนะ point เราก็จะแสดง point ไปด้วย เดี๋ยว ตรงนี้ต้อง convert ก่อนนะ Integer to string นะเขียนอธิบายไว้ ต่อมาเรามาแสดงคะแนน point นะ point แล้วก็ point เนี่ยเป็น double นะครับ เป็น double คราวนี้ double เนี่ย มันก็ต้องมีคำสั่งอีกคำสั่งหนึ่งในการแปลงนะครับ ก็เป็น float to string แบบนี้ ตรงนี้มันเป็น double หรือมันเป็น float นะครับ แปลงมาเป็น string จากนั้นอันสุดท้าย ผลคะแนนสอบครั้งนี้ผ่านหรือไม่ผ่าน ผ่านไหม เราก็มาให้ค่า b pass b pass ก็จะเห็นว่ามีเครื่องหมายตกใจอีกแล้ว เรามาอ่าน error ตรงนี้ incompatible type string and boolean นะครับ ก็คือ นำค่า boolean เนี่ยมาบวกกับ string ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องแปลงอยู่ เราก็ต้องแปลงก่อน ดังนั้นเราก็ใช้คำสั่ง boolean นะครับ to string แต่มันไม่มีมันก็จะเป็น bool to string นะ อันนี้ก็คือการแปลง convert นะ boolean to string นะครับ ลองรันดู อ่า มาดูตรงนี้สิ่งที่ได้นะครับก็คือ name Delphi อายุ สิบ คะแนน หกสิบจุดห้า pass ลบหนึ่ง อ้าว pass เป็นลบหนึ่ง คราวนี้นะครับ อธิบายแบบนี้ ค่าของ boolean เนี่ย ที่เราบอกว่าเป็น true false นะครับ แต่เวลาในการเก็บจริงๆ เนี่ย นะครับ ค่า boolean มันจะเป็นตัวเลข ถ้าเป็น false นะครับ boolean มันจะเก็บเป็น ศูนย์ ถ้าเป็น true มันจะเก็บเป็นลบหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะหมายความว่า ลบหนึ่งก็คือ true นั่นเองนะครับ เพราะว่าเราให้ค่าตรงนี้ นะในบรรทัดนี้ไว้ อันนี้พอเข้าใจนะ อธิบายมาเรื่อยๆ ในตัว pass นะครับ ถ้ารันดูใหม่อีกรอบหนึ่ง ผ่านไม่ผ่านมันเป็นลบหนึ่ง ซึ่งถ้าเราให้ คนผู้ใช้มาดู เอ๊ะ ผ่านทำไมเป็นลบหนึ่ง เขาก็จะไม่เข้าใจ ดังนั้นเราก็มีกระบวนการที่จะ ทำเงื่อนไข นะครับ หรือการลูปต่างๆนะ ใน Pascal ก็จะมี ใน Delphi ก็จะมีนะครับ ตัวอย่างนะ if นะเราใช้คำสั่ง if นะครับ ซึ่งจะมี if then แล้วก็ทำอะไรก็ว่าไป อาจจะหรือจะเป็น if then แล้วก็ตามด้วยว่าถ้าเป็นแบบนี้ทำอะไร และ else ก็คือถ้าไม่ใช่แบบนี้ล่ะ ต้องทำอะไรนะอ่ะลองมาดู b pass นะครับ ถ้า b pass เท่ากับ true อ่ะเท่ากับ true สังเกตนะ b pass colon เท่ากับ true อันนี้คือการให้ค่านะครับ นี่คือการเซตการให้ค่า ส่วนอันนี้นะครับ คือการเปรียบเทียบว่า b set เนี่ยตัวแปรตัวนี้เป็น true หรือไม่ เพื่อความสวยงามเราก็ใส่วงเล็บนะครับ วงเล็บนะอันนี้คือเป็นส่วนของครอบว่า อันนี้คือในส่วนของคำสั่งที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน b set เท่ากับ true ไหม then ถ้าใช่ เราก็จะให้สร้างตัวแปรมาอีกตัวหนึ่ง s pass มีค่าเท่ากับ true ผ่านอาจจะไม่เข้าใจเป็น yes ไปเลยนะคราวนี้ถ้า else เราก็ให้ s pass เท่ากับ no นะปิดท้ายด้วย semicolon ว่าจบประโยคคำสั่งแล้ว s pass เรายังไม่ได้กำหนดนะ เราก็มาใส่ตรงนี้เป็น s pass เป็นแบบ string นะปิดท้ายด้วย semicolon จากนั้นนะตรงนี้เราไม่เอาเราก็คอมเมนต์ขีดสองขีดนำหน้า อันนี้คือคอมเมนต์ก็คือ บอกตัว compiler ว่าไม่ใช้นะครับ เป็นคอมเมนต์เฉยๆนะซึ่งคอมเมนต์เนี่ยก็มีหลายแบบนะขีดสองขีด ปีกานะแบบนี้นะเราก็ใส่คอมเมนต์ลงไปได้ หรือวงเล็บ star นะก็ตามอะไรด้วยคอมเมนต์แล้วก็ปิดด้วย star วงเล็บปิดนะอันนี้ก็คือคอมเมนต์เหมือนกันนะอ้าวต่อไปเราจะเขียนให้แสดงข้อมูลว่าผ่านผลสอบนี้ผ่านไหมนะก็เอา s pass เนี่ยมาใส่ ประโยคนี้ก็คือให้แสดงคำว่า pass ตามด้วยค่าตัวแปรของ pass นะลองรันดู เห็นไหม จากการปรับเปลี่ยนเงื่อนไขตรงนี้ว่า pass เป็น true นะครับเป็น yes ก็คือผ่าน หกสิบจุดห้า นะครับ ผ่าน A คราวนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยมัน หกสิบจุดห้าศูนย์ มันไม่แสดง มีวิธีไหมถ้าบอกว่ามีวิธีไหม มันก็ต้องมีวิธี เราคอมเมนต์อันนี้ไปก่อน เราจะใช้คำสั่งนะครับ format format ก็คือการจัดรูปแบบแสดงรูปแบบ format float format float เนี่ยก็คือเป็นการแสดงรูปแบบของเลขทศนิยมนะครับ ก็ใส่ตามคำสั่งนี้เลยนะ ใส่ format ไปก่อนที่เป็น string เราก็ใส่ format sharp comma ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อันนี้แปลว่าถ้าเป็นหลักพันนะ ก็ให้คอมมาหลักล้านมันก็จะคอมมาให้อัตโนมัติ ถ้าเป็นทศนิยมมันก็จะใช้เลขทศนิยมสองตำแหน่งนะแบบนี้ ต่อมาส่งค่าที่เราต้องแปลงไป มันก็คือ i point นะ อย่าลืมปิดด้วย semicolon อ่า ตรงนี้มี error i point นะครับ ตรงนี้ประโยคคำแปลงของ format float นะ เราตกไปอันนึง วงเล็บ ใส่ให้ครบแล้วรันใหม่ อ่ะ มาดูผลลัพธ์ เห็นไหม จากตรงนี้เราการแสดงผลก็จะออกมาเป็นตามที่เราต้องการนะครับต่อมาส่วนอื่นๆนะครับ เกี่ยวกับคำสั่งหรือ syntax ต่างๆของ Pascal เนี่ย ซึ่งมันมีเยอะมากนะครับ ในเรื่องของการประกาศ type นะการสร้าง procedure นะครับ หรือฟังก์ชันนะ แล้วก็มีตัวแปรนี้ก็จะมีหลาย type นะครับ จากที่ตัวอย่างเสนอไว้เนี่ยครับ ก็จะมีส่วนอื่นๆอีกเป็นแบบ variant ตัว variant เนี่ยก็คือไม่ระบุค่านะครับ เป็นอะไรก็ได้นะ ซึ่งตัว Pascal เนี่ยก็จะมีคำสั่งในส่วนอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ เรื่องการจัดการไฟล์ จัดการ Memory นะ คือคงต้องหา หนังสือหรือเอกสารอ้างอิงนะครับก็จะเป็นแนะนำของตัว Object Pascal ซึ่งคุณมาโคเนี่ยกำลังแจกอยู่นะครับ ซึ่งเป็นของ Delphi สิบจุดสี่ ด้วยนะครับ เราน่าจะเอาตรงนั้นมาเป็น reference ในการ เรียนรู้นะครับตรงนี้ ผมจะอธิบายเนี่ยตรงนี้จะเป็นแบบคร่าวๆนะครับ จะไม่ได้ไปเจาะลึกละเอียดนักนะครับ ยกตัวอย่างในตรงนี้ให้เห็น พอจะให้เห็นภาพ ต่อมานะครับ คราวนี้ ในกรณีที่เราต้องการ หยุดดูเบรกดูนะครับ ก็คือการ debug เนี่ยเราสามารถที่จะ สมมุติเราจะหยุดดูตรงนี้ ค่าตัวแปร bpass เราสามารถที่จะคลิกตรงนี้ตรงปุ่มสีน้ำเงิน นะครับมันจะเป็นจุดแดง อันนี้คือการเบรกดูที่บรรทัดนี้ นะ หรือ คลิกที่หน้าบรรทัดแล้วเรากด เอฟ ห้า นะครับ ขึ้นปุ่มแดงเหมือนกันเห็นไหมกดกดซ้ำ ก็ยกเลิกไป นะ อ่ะคราวนี้ลองรัน พอรันเสร็จเห็นไหมมันก็จะพริบแป๊บๆแล้วมันมาหยุดตรงนี้ตรงนั้นลูกศรสีน้ำเงินตรงนี้บอกให้หยุดว่าเห็นไหมครับ action เป็นเบรก ถ้าเราเอาเมาส์ชี้ที่คำว่า bpass นะครับ ก็จะเห็นว่ามันเป็น true นะมันเป็น true แล้วก็ทำให้รู้ว่า ตัวแปร bpass เนี่ยเป็น true นะ นะครับ คราวนี้ถ้าเราอยากดูตัวไหน เราก็เอา เมาส์เนี่ยไปชี้นะครับ ไป over มันอะ ไปอยู่บนตัวแปรนั้นเห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาให้เราเห็น แต่ว่า แต่ชี้ทุกตัวก็อาจจะเมื่อยได้ เราก็ใช้การ คลุมดำนะครับ อย่าง bpass เนี่ย กด Ctrl เอฟ ห้า ดูตรงหน้าต่าง watch list เนี่ยนะครับ เห็นไหมตัวแปรจะขึ้นมาแล้ว bpass value ก็จะเป็น true เห็นไหมอันนี้ก็จะง่ายขึ้นนะ สมมุติอ่ะ sname Ctrl เอฟ ห้า เห็นไหมครับ ตัวแปร sname เนี่ยมีค่าเป็น Delphi อันนี้คือการ debug นะ debug ถ้าเรารันต่อไป นะ เอฟ เก้า นี่ก็คือไปเลย ไปจนสุด สุดของโค้ดเลย นะ เครื่องหมายตรงนี้ เอฟ เจ็ด นะก็คือ รันไปให้ ในส่วนบรรทัดเนี้ยถ้ามีที่ ที่ที่จะสามารถไปได้นะครับ มันก็จะไป แต่ถ้า เอฟ แปด ก็คือจะข้ามไปบรรทัดต่อไป นะ อ่ะ แนะนำตรงนี้เป็น เอฟ แปด นะ เพื่อไปบรรทัดต่อไป ถ้าค่าตัวแปร บี ทู เป็น true มันก็จะเข้ามาบรรทัดนี้เนี่ยเราจะเห็นเลยว่าโปรแกรมมันทำงานแบบไหน เข้ามาบรรทัดนี้เป็น yes เห็นไหมครับ ตอนนี้กำลังจะเขียนบรรทัดนี้ละส่งตัวแปร pass ไปเป็น yes นะ มีวิธีการอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่อยากให้รู้ ถ้าเราคลุมดำที่ตัวแปร pass กด Ctrl เอฟ เจ็ด จะเข้าสู่หน้าต่าง evaluate นะครับ หรือ modify ก็คือมันสามารถที่จะดูตัวแปรนะครับ หรือสร้างเงื่อนไขอะไรก็แล้วแต่ตรงนี้เนี่ย สมมติจะเช็คเงื่อนไข s pass เป็น yes ไหม แล้วกดแป้น enter เห็นไหมครับ มันจะเปลี่ยนเป็นคำว่า true เป็นจริงนะ สามารถสร้างเงื่อนไขชุดคำสั่งตรงนี้ก็ได้นะ คราวนี้เรากลับไปที่เดิมก่อน s pass นะครับ เราเห็นอยู่ว่าในตัวแปรนี้มันเป็น yes นะ คราวนี้ด้านล่างจะมี new value นะ new value เนี่ย สมมุตินะ เราเปลี่ยน new value จาก yes เป็นใช่ แล้วกดแป้น enter นะ ดูตรงนี้ ตอนนี้ s pass เนี่ย ก็จะเป็นคำว่าใช่แล้วครับ เราก็มาลองรันต่อไป มาดูผลลัพธ์จากการที่เราเปลี่ยนเห็นไหมครับ คือจะบอกว่า Ctrl เอฟ เจ็ด เราสามารถเปลี่ยนค่าของตัวแปรได้ใน ในช่วงที่เรา debug อยู่นะครับ เพื่อตรวจสอบทดสอบอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ และนี้นะครับก็คือ ภาษาปาสคาลเบื้องต้นนะครับ ผมจะอธิบายคร่าวๆไว้อย่างนี้ ถ้าแบบลึกๆเลยเนี่ย ก็คงต้องเปิดตำรานะครับ เรียนกันนานเลยทีเดียว ต่อไปก็จะทำตัวอย่างนะสาธิตใน Delphi ทั้งหมด ก็โปรดติดตามคลิปต่อไปนะครับ